ก่อนจะรับศีล ตักบาตร <clears throat> พระสงฆ์ก็นำญาติโยมว่า Buddhapūjā mahātejavanto. พุทธะว่าพระพุทธเจ้านะ บูชาก็คือบูชากราบไหว้ พุทธบูชาก็แปลว่า การที่ได้บูชากราบไหว้พระพุทธเจ้า มหา หมายความว่ายิ่งใหญ่ เตชะ อำนาจอิทธิพล vanto ก็ได้มี ก็ buddhapūjā mahātejavanto ก็คือ การที่เราได้กราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้า ก็สามารถให้ผลประโยชน์ให้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ นะ Buddhapūjā mahātejavanto. Dhammapūjā ธรรมะก็พระธรรมนะ การที่เราบูชาพระธรรม กายวาจาจิตใจ Mahāpañño ปัญโญคือปัญญา มหาก็ยิ่งใหญ่ ทำให้เราเกิดมีสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ Mahāpañño. Saṅghapūjā การที่เรากราบไหว้บูชาพระสงฆ์ Mahābhogavaho Mahābhogavaho โภคะก็โภคสมบัติ ก็นำให้เรามีโภคสมบัติ ทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ จำได้ไหม ย่อๆ ก็คือ Buddhapūjā mahātejavanto กราบไหว้บูชาพระพุทธ ก็ได้มีอำนาจอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ Dhammapūjā mahāpañño การที่เรากราบไหว้บูชาพระธรรม ทำให้เราเกิดสติปัญญา มีปัญญาที่ยิ่งใหญ่ Saṅghapūjā การที่เรากราบไหว้พระสงฆ์ Mahābhogavaho ทำให้เรามีทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ นั่นแหละกับผลประโยชน์การที่เรากราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โอ้ ဥပုသ်နေ့တိုင်း သီလမယူခင် ဆွမ်းမလောင်းခင်မှာ ဒါ တိုင်းပေးတဲ့စကားသုံးခွန်းရှိပါတယ်။ အဲ့သုံးခွန်းအဓိပ္ပာယ်ကို ဘာလဲလို့ ဒကာမကြီးအမေးနဲ့ <clears throat> မြန်မာအသံနဲ့ဆိုရင်တော့ <clears throat> Buddhapūjā mahātejavanto ပေါ့။ ဘုရားကိုပူဇော်ရခြင်းဟာ ကြီးမားတဲ့တန်ခိုးနဲ့ ပြည့်စုံစေနိုင်ပါ ရရှိစေနိုင်ပါတယ်။ Dhammapūjā mahāpañño ပေါ့။ တရားတော်ပူဇော်ရခြင်းဟာ ကြီးမားတဲ့ပညာကို ရရှိစေနိုင်တယ်ပေါ့။ Saṅghapūjā mahābhogo ဆိုတာက သံဃာကိုပူဇော်ခြင်းဟာ ကြီးမားတဲ့ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာတွေနဲ့ ပြည့်စုံစေနိုင်ပါတယ်။ ဘုရားတရားသံဃာ ပူဇော်ရတာ ဘယ်လိုအကျိုးတရားရသလဲ။ အဲ့ဒါ ဦးစွာပထမ တိုင်ပေးတဲ့စကားလုံးပါပဲ။ ဒါပါဠိစာပေနားထဲမှာ ယဉ်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်။ ဗုဒ္ဓဆိုတာဘုရား၊ ပူဇာဆိုတာပူဇော်တာပေါ့။ မဟာဆိုတာကြီးကျယ်တာပေါ့။ တေဇဆိုတာတန်ခိုးဣဒ္ဓိပါဒ်ပေါ့။ ဝတ္တောဆိုတာရရှိတယ်ပေါ့။ နော် Dhammapūjā mahāpañño ဆိုတာ တရားပူဇော် mahāpañño ဆိုတာ မဟာဆိုတာကြီးမားတဲ့ pañño ဆိုတာပညာပေါ့။ Saṅghapūjā သံဃာပူဇော်ရခြင်းဟာ mahābhogo ဘောဂဆိုတာက စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာနဲ့ ပြည့်စုံစေနိုင်ပါတယ်။ အဲ့တော့ အကြောင်းအကျိုးဆိုတာရှိတယ်။ မိမိဘုရားတရားသံဃာကို ရှိခိုးကန်တော့တာ ဘယ်လိုအကျိုးအာနိသင်ရရှိစေနိုင်သလဲဆိုတာ ဒါအကျိုးတွေအားတော့ မြောက်မြားစွာရှိပါတယ်။ မြောက်မြားစွာတဲ့အထဲက ဒါတချို့တဝက် ဒါဖော်ပြတဲ့သဘောပေါ့။ การที่เราบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ไม่ใช่เฉพาะได้เฉพาะ ดังที่กล่าวเมื่อกี้นี้เองเนาะ ได้ผลมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนนั่นแหละ ได้ผลประโยชน์ทั้งหลายเหล่านั้น ก็บางส่วน บางอย่างก็ผลประโยชน์อย่างนี้ก็สามารถจะได้ บอกแล้วทีละข้อทีละข้อไป อันนี้เราจะต้องรู้ว่าเราสวดอะไร เราว่าอะไร เราจะได้น้อมจิตน้อมใจ ก็เหมือนกับเราทานยานั่นแหละ ทานไป เราก็ต้องรู้ว่า เออ ยานี่มันมีผลประโยชน์อย่างไร ถ้าเรามีผลประโยชน์เราก็รับประทานยานั้นเราไป เราก็มีกำลังกายด้วยกำลังใจด้วย การที่เรากราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน เราไปวัดเมื่อไหร่ก็กราบพระ นะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์สามครั้งอยู่แล้ว กราบจะได้ผลประโยชน์อะไร จากที่พูดเมื่อกี้นี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เพียงแต่เท่านั้น ยังมีมากมายมหาศาล เราว่า Buddhaguṇo ananto, dhammaguṇo ananto, saṅghaguṇo ananto. คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นับไม่ถ้วน ไม่มีประมาณ เราที่กราบไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ก็ย่อมได้รับผลประโยชน์ อานิสงส์ผลประโยชน์ นับไม่ถ้วน ยิ่งใหญ่มหาศาลเช่นกัน Buddhaguṇo ananto, dhammaguṇo ananto, saṅghaguṇo ananto. ဘုရားတရားသံဃာရဲ့ ဂုဏ်ကျေးဇူးဆိုတာ အတိုင်းအတာပမာဏမရှိပါဘူး။ အင်မတန်မှကြီးမားလှပါတယ်။ အဲဒါတော့ အတိုင်းအတာပမာဏမရှိလောက်အောင် ကြီးမားထားတဲ့ <clears throat> ဂုဏ်ကျေးဇူးရှိတဲ့ ဘုရားတရားသံဃာကို ပူဇော်လိုက်ရသဖြင့် ပူဇော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာ မရေမတွက်နိုင်တဲ့ အကျိုးကျေးဇူးရရှိမှာ ဧကံမုချပဲ။ ဒါကြောင့် ရှိခိုးပူဇော်ကန်တော့တဲ့အခါမှာ တန်ဖိုးသိသိနဲ့ ဒါရှိခိုးလိုက်တဲ့အခါကျတော့ ကိုယ်ရော နှုတ်ရော စိတ်ရော ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံပေါ့ ရာနှုန်းပြည့် ပူဇော်ကန်တော့တဲ့အတွက်ကြောင့် <clears throat> ရာနှုန်းပြည့် အကျိုးတရားတွေ ရရှိကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ ก็ศาสนาพุทธเราก็มีเหตุมีผล ทำอย่างไรจะได้ผลประโยชน์อย่างไร ก็ชี้แจงแนะนำสั่งสอนเราไว้ทุกอย่าง ตามที่เรารู้ เราไม่ทำ ไม่ใช่ว่าทำตามประเพณีเฉยๆ ใช่ไหม เราไม่ใช่ทำตามประเพณีเฉยๆ เราทำด้วยกายวาจาจิตใจ ก็ที่ถามก็ดีแล้ว ไม่ใช่พูดไปว่าไปไม่รู้ความหมาย เราไม่ได้น้อมจิตน้อมใจ ก็ผลประโยชน์อาจจะ <coughs> ลดลงไปบ้างก็ได้ ถ้ารู้ความหมายไปด้วย เราทำอะไรเราก็รู้ ถ้าเรารู้เราก็ทำตาม เหตุปัจจัย 100% เนาะ สมบูรณ์ทางกายวาจาจิตใจ เมื่อเหตุปัจจัยสมบูรณ์นะ 100% ผลประโยชน์ก็ย่อมได้ 100% เช่นกัน นะ ท่านทั้งหลาย เราก็ต้องศึกษาเล่าเรียน สงสัยอะไรก็ถาม ไม่เข้าใจอะไรก็ต้องถาม เมื่อเราถามไปเราเองก็ <coughs> หมดความสงสัย ถ้าเราไม่รู้เราก็ได้รู้ ผู้อื่นก็ได้รู้ตามไปด้วย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่าผู้ที่ชอบถามปัญหาธรรมะ นั่นเกิดชาติไหนก็ย่อมเป็นผู้เฉลียวฉลาด เพราะอะไร ถามก็หมดความสงสัย รู้ก็ฉลาดขึ้นมาแล้ว เราก็ทำให้คนอื่นได้รู้ตามไปด้วย นี่แหละเหตุปัจจัยทำให้คนนี้ บางคนมี IQ สูง มีสติปัญญา เพราะชอบถามปัญหาธรรมะ ก็ดีแล้วนะ ก็วันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้ถวายภัตตาหาร ถวายเครื่องสังฆทาน สมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม ให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้คุ้มครองรักษาโยมทั้งหลาย ให้มีสุขภาพอนามัยดีแข็งแรง มีโอกาสสร้างคุณงามความดี ให้บุญบารมีเจริญยิ่งขึ้น ให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกๆ ท่านเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ต่อไปจะได้กรวดน้ำรับพรกัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ sabbesaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu Rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ สาธุ สาธุ